เมื่อ ล้มหายตายจากไปจากกันแล้วอย่าลืมบุญลืมคุณลืมความระลึกถึงกัน แล้วให้บำเพ็ญส่วนกุศลอุทิศไปให้ ท่านผู้ล้มผู้ตายจะรับการสนับสนุนจากการสร้างบุญกุศลอุทิศไปให้นั้นแล้วนั้นพ้นทุกข์ไปโดยลำดับนี่ท่านสอนไว้อย่างนี้อย่างที่บรรดาทหารที่มาตายอยู่ในเมืองกาญจน์ของเรามีจำนวนมากมายทีเดียว นี่ท่านเหล่านี้ก็มีความหวังที่จะพึ่งพิงญาติมิตรเพื่อนฝูงและญาติเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันก็มีทางรับได้ เช่นพวกเรา ไม่ได้รู้จัก หน้าค่าตากันเลยแต่เรามีเจตนาเป็นกุศลทำบุญแล้วอุทิศถึงท่านเหล่านั้น บุญกุศลจึงไม่นิยมว่าใครเป็นญาติไม่เป็นญาติอยู่ในฐานะ ที่จะรับได้จากผู้มีเมตตาจิตยื่นให้ด้วยการอุทิศส่วนกุศลท่านเหล่านั้นก็รับได้พ้นทุกข์ไปได้